เข้ากรุงเทพมื้อแรกน้องข้าวหอมลูกสาวข่อยขอให้พ่อกับแม่พาไปสถานที่แห่งหนึ่งเป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันและรอคอยจะได้มาชมบรรยากาศจริงตัวจริงเสียงจริงลูกขอจะรีรออะไรล่ะคุณพ่อกับคุณแม่ก็จัดให้เลยจ้า みなさんこんにちはสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสาวแก้มบุ๋มจากโอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นนะคะแรกของการพาลูกสาวและลูกชายเข้ากรุงเทพมหานครนี่ก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะคะ
ก็ ซึ่ง ที่ เมื่อลูก คะ มิ ส วัน คลิป
อันว่าเข้ากรุงเทพลูกสาวกับลูกชายข่อยก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดดอกแต่ว่าแม่มันน่ะตื่นเต้นบักคักอุ้ยสูข่อยก็อยู่บ้านนอกเนาะโดนๆเทื่อสิได้เข้ากรุงเทพก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา
แต่ นึง มีคนเป็นคือข่อยบ่น้อ
หลังจากที่กินข้าวเที่ยงในเวลาบ่ายสามโมงข้าวเที่ยงจนสิกลายเป็นข้าวแลงแล้ว
อุ้ยเขา
ลูกข่อยจ่มหิวข้าวว่าตาสิโตนบักคักหนึ่งจ้าขนาดแวะซื้อของแค่สองหม่องเองเด้นี่
เป็นซาน นี่ ก็กินเวลาไปเกือบเบิดมื้อแล้ว
จังว่าละเนาะอยู่ในกรุงเทพกรุงไทย รถลากะหลายไสมาไสก็ต้องเผื่อเวลา
สิไป
เพราะการจราจรติดขัดมากๆที่สำคัญมากกรุงเทพครั้งนี้รถยนต์ส่วนตัวมาคุณพ่อบ้านคนญี่ปุ่นก็เป็นคนขับรถเข้ากรุงเทพให้จ้าบอกว่าเก่งบักคักนึงโยชิคุงรถในกรุงเทพได้หายห่วงเลย
และ ก็เอารถ คุณ อุ้ยจะบอก ขับ
ฝีมือการขับรถของโยชิคุงนะอยากจะบอกว่าสุโกยสุดยอดคักอีหลีขับคล่องปลอดภัยไร้กังวลปานคนไทยเลยส่วนตัวแก้มบุ๋มเองยังบ่กล้าขับรถได้กรุงเทพเด้อจ้ารถหลายโพดย่านขี่ไปตำเขา
อยาก พ่อ ส่วน รถ
รถมอเตอร์ไซค์น่ะนะสวนหน้าสวนหลังอยู่ข่อยละหวาดเสียวขับไปเสยเอาเขาน่ะนะขับรถในกรุงเทพก็เลยยกเป็นหน้าที่ให้พ่อบ้านคนเดียวจ้ามอบหน้าที่ให้โดยชอบธรรม
ยาน เรื่อง มอบ
<laughs> ไปซื้อของแต่ละหม่องนี่บ่ถึงชั่วโมงเด้เส้นทางแค่อิมหาดากหนึ่งเส้นทางไปซื้อของแต่ละหม่องก็บ่ไกลกันเด้ก็หลายรถก็ติดใช้เวลาเดินทางเป็นชั่วโมงเลยจ้านี่ละนะเขาถึงบอกว่าเดินทางในกรุงเทพกรุงไทยต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องเวลา
ขนาด เส้น รถ นี่ การ ต้อง
เวลาจะเดินทางไปไสมาไสก็จะต้องเผื่อเวลาล่วงหน้าไว้ประมาณอย่างน้อย สามสิบ นาที สิบโมงเช้าเนาะขี่รถไปซื้อของอยู่ตลาดดอนเมืองของประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะก็ขับรถไปซื้อของต่ออยู่ตลาดจตุจักรตลาดดอนเมืองไปตลาดจตุจักรใจว่าใช้เวลาถึงชั่วโมงบ่นั้นมัวแต่เมืองทางซอยคนขับรถบ่เมืองทางธรรมดาเด้เหยียบเบรกซอยคนขับรถพร้อมว่าปวดขาพี่น้องเอ้ยบ่ได้จับเวลาเมืองความรู้สึกในตอนนั้นน่ะโดนโดนคักจ้าซื้อของอยู่ตลาดจตุจักรแล้วก็ประมาณบ่ายสองนี่ล่ะเดินทางมาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพื่อมากินซูชิอาหารญี่ปุ่นสิได้กินกับบ่ายสามกว่าอุ้ยลูกข่อยจ่มหิวข้าวบักคักชายข่อยบักน้อยๆนั่นก็ปวดแขวได้พี่น้อง
ซึ่ง จาก บ่แน่ ตอน เหยียบ จน ก็เลย แต่ ขับรถ ส่วน ว่า ลูก ทั้งหิวข้าวทั้งปวดแข้วข้อยละสงสารลูกบักคัก
หลังจากที่กินซูชิกินอาหารเที่ยงเรียบร้อยแล้วเดินทางมาต่อที่
ก็
Impact Arena เมืองทองธานีเพื่อมาสานฝันให้ลูกสาวจ้า Impact Arena เมืองทองธานีนี้มีงานอะไร
เพื่อ ที่อิม วัน งาน
ที่จัดขึ้นในมื้อนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับโอท็อปท็อปมิตสองพันยี่สิบสี่
โอ
หลากหลายผลิตภัณฑ์สีสันภูมิปัญญาไทยก็เป็นคอนเซปต์งานเด้อจ้าว่าลูกสาวข่อยบ่ได้มาเมืองผลิตภัณฑ์โอท็อปเด้พี่น้อง
นี่ แต่
แต่เขามาดูวงดนตรีที่เขาชื่นชอบที่สุดในตอนนี้ที่สำคัญไอดอลในดวงใจของเขาตอนนี้ก็คือนักร้องจ้าร้องและทีมการแสดงของโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์แชมป์ชิงช้าสวรรค์
และ นักร้อง แช
สอง พันยี่สิบสี่ ในรายการชิงช้าสวรรค์ได้มาแสดงอยู่ในงานโอท็อปแห่งนี้จ้าคนจ๋านักร้องเสียงดีค่ะร้องชื่อน้องแตงโมนะคะ
ก็ ทุก นัก
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามดีมากๆ
เสียง นักแดนเซอร์และนักดนตรีแสดงดีสุดๆ
ก็ย้อนเนาะสมกับเพิ่นได้เป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์อีหลี
สุด
ยอดคัก
มื้อนี้น้องข้าวหอมลูกสาวข้อยก็ได้มาเบิ่งวงดนตรีสมใจแล้ว
จุดประสงค์ของลูกสาวข่อยที่มาเมืองการแสดงในมื้อนี้
เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาในการร้องเพลงของเจ้าของ
และ
ลูกสาวก็เป็นนักร้องของโรงเรียนคือกันจ้ายังเป็นนักร้องระดับเริ่มต้นอยู่นะคะ
แต่ก็ยัง นี่จ้าลูกสาวตอนขึ้นเวทีร้องจังใดก็ฝากน้องข้าวหอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมนำแหน่เด้อจ้าต่อไปสิพาลูกๆไปเที่ยวไสต่อในกรุงเทพฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อจ้า
เพลง คลิป ฝาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย